บายดีสบายดีตอนเช้าบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่า จิมน้อยลอยลีลากับพ่อเรา ไปโรงเรียนแล้วพ่อเราไปส่ง ข่อยสิไปเลาะเบิ่งผัก ว่าเบี้ยแมงลักข่อยพ่อน่ะบงแล้วบอกไก่มันมาเขี่ยจนหมด เวลาเท่านี้แล้วข่อยสิบงมื้อแลงข่อยสิบงก่อน มื้อนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่ชุมเจ้า ข่อยสิบง บงผักข่อยให้มันแล้วก่อน ไก่นี่ก็บาโต วังกินบ่อึดบ่อย่างมาเขี่ยผักข่อยบ้านี่นี่ผักหากระปลูกนี่ อืม ใบผักบัวเริ่มปงละ นี่ชุมเจ้า ผักขมข่อยออกแล้วนี่นี่ผักขมข่อยออกแล้วนี่ผักอลีจุ่มอยู่ อันนี้ เบี้ยนะตั้งโอตั้งสายนี่พี่น้องแถวนี้ตั้งสายนี่ ยังบ่ฮู้ว่าสิปงหรือบ่ปงฮะ หากเห็นแล้วเห็นหน่อยหนึ่งแล้ว ผักบุ้งข่อยกำลังออก ผักบุ้งก็สามกระถาง อันนี้ในผักสลัดเด้อชุมเจ้าเด้อในผักสลัดบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิออกบ่นี่ข่อยหว่านลองเบิ่งแค่บ่ออกก็สิหว่านใหม่ซื้อมาหลายอยู่ กำลังกำลัง กำลังสิออกชุมเจ้าเอ้ยนี่แต่มันออกนี่มันสิเขียวเต็มขนาด ปากกระถางนี่งาม มีอยู่สิบโลหนึ่ง ซื้อมาโลหนึ่งกระถางนี่ มื้อหน้าข่อยสิซื้อมาอีก ต้นใบขี้หูดข่อยข่อยเอาอันผักหอมลาบนี่มาเน็บใส่ในในขางเนี่ย ก็พอพอขึ้นอยู่นะ ได้มันปลูกบ่ได้เสียหายหยังเนาะมันขึ้นก็กินบ่ขึ้นก็บ่กินปลูกใหม่ อืมมะเขือนี่คือสิบ่มีหมากแล้วคือสิหมดแล้วก็บ่จัก อ่าสุมเจ้าเบิ่งนี่ผักหอมป้อมข่อยนะ ไก่ก็มาสะอยู่ ไก่ก็ ใหญ่ซำนี้แล้วก็มาสะใหญ่ซำนี้แล้วก็มาสะ ไปสิได้กินธรรมศาสตร์ดุปานนี้กะ อืม ต้นอะนะ <laughs> หมากสตรอเบอรี่น้ำทิพย์กับไก่มากินจนหมดบ่เป็นซ้ำ เบี้ยบักแตงข่อย มึงในหาในนี่นะผักบัวข่อยหานะไก่มาเฮ็ดตายมาเลย อืมมื้อแลงข่อยสิขุดใหม่แล้วข่อยสิเอาตัวใหม่มาหว่านก็บ่ได้บ่ได้เรื่อง เครือกะ ก็สิหมดละสิลกถิ่มหาแนวมาปลูกใหม่ปลูกมังหุงแล้วแถวนี้ซะจะเอามังหุงมาซับใส่ มังหุงต้นนี้เจ้าฮู้บ่ข่อยซื้อมาหว่านน่ะรอดต้นเดียวหว่านสามสี่เทื่อได้ต้นเดียวเหลือน่ะข่อยซื้อมาใหม่ อันนี้ข่อยกล้าเองต้นเดียวนะ มังม่วงก็มังม่วงนี่สามฤดูนี่ก็ ช่วงนี้ก็บ่ได้คิดอยากสมเด้อสิไปให้มันสุก มีหลายหมากอยู่เด้อได้อยู่ประมาณสิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณสิบ สิบหน่วย อืม บ่กลายสิบหน่วยดอก มืดฟ้ามืดฝนเจ้าเอ้ยเข้าในเฮือนก็เด้อย่านได้ มืดฟ้ามืดฝนนี่ออกมาเลยเดินเฮือนก็ย่าน อ้าก็ยังบ่ได้กวดขี้เหงื่อเลย หกดีเลย สีเมื่อยๆสีบ่หาวมื้อใดบ่หาวก็สิบ่มีอีกเฮือนนี่ มื้อใดดุจักสิจัดการ อ้าว่าบ่ได้เห็นละหกละ เห็นมันหกแล้วพี่น้องเอ้ยกวดเฮือนก็เด้อบาดนี่บ่ได้มาฟันไม้แถวนี้เนาะ ก็สิบ่กวดได้เฮือนนะ แม่มาเบิ่งว่าเฮือนหกแท้ๆเจ้าเอ้ย อยู่สามพ่อแม่ลูกก็อยู่เป็นสิบ บ่ว่าแล้วดูกัน บางทีมันก็ไผแน่นบ่สร้างปัญหา ตัวเด้อ สูบยาสองจะสูบกระทิมสักทิมทราย บ่ได้เนียนบ่ได้กวดบ่ได้ปัดซอย เห็นบ่เห็นบ่ได้ปลูก เนาะอันนี้ก็ตั้งไว้สิแค่จบตัด อันหนาก็มีบ่ตั้งเลยมันหกอะไร เห็นแล้วบ่เมียนบ่ได้โคกโคกโคกบ่ได้เรื่อง บ่เมียนแต่เห็นงูในตาอยู่เนาะบ่เมียนบ่ได้เห็นบ่ได้ บ่คือเราผู้ชายเนาะ เห็นแล้ว เขามองขามเขาเมินเฉยนะ บ่สนใจแบบหกกับหกหกกับเรื่องของเขานะ เขาบ่เป็นปัญญามันเขาเห็นบ่ได้เนาะ
สบายดีพี่น้อง ขอบเช้า อืม ซื้อมาตรงเดียวกินนำกัน <coughs> กับเมีย
ประหยัด ประหยัดประหยัด อืมแจ่วแจ่วแจ่วกินอะไรเมี่ยงบ้านนี่ สบายดีเด้อสบายดีตอนสวยคุณเจ้าป้าพัก จะได้พักก็เลยเอามากินกับอันนะเฟอ เฟอบ่ได้ข้าวเปียกข้าวเปียกอืม ข้าวเปียกใส่หมี่ไวๆ กินกาแฟแล้วบ่อยากปานใดวะ ก็หอม ผักเหลือแต่หวานเชิญ
แรง ปีกปีกไก่กินเจ
นมโนแฮนซี่
กะจีบ้าง
นมงัวน่ะอื้อ ไปซื้อแล้วอืม
อืม ว่าซื้อ
เอาเหอะบ่
ป้าแช่แปดบ่
เห็นบ่อืม
อืม
ตลาดโลกแสนสี่ เอาปิ้งเลยเห็ดแจ่วมัน หมกเพชร
ป้า
แจ่วสม
แม่เราบ่อยากซื้อมาถุงเดียว
หอมบัวละพา ก็จะกินข้าวเปียกจากใส่เขาบ่
อืม
จะกินข้าวเปียกจากใส่เขาพวกนะ ข้าวเหนียว พวกบัวละพาก้านมันไปปักติดนะ ไม่ค่อยปลูก แล้วปลูก
ลายของเขา
ไปปลูกแล้วก็เคยปลูกแล้วอืม
ติดบ่
ติดง่ายกว่าหมู่ประเภทผักหอมนี่บัวละพา
ไทยเอิ้นโหระพาเลย
โอ้
โห
โหว่ะ โหระพา คนลองหัวละพา
บัว
น้อยเห็นมั้ย หัวสีไข่
ตะไคร้
ตะไคร้ค่ะ ผักกับปลูกงามมาไก่เคลีย นางไก่แม่ลูกอ่อน เตาเดียวนะคะ เดือโจรค่ะ เป็ดก็เหลือสามตัวน้อย
ไก่สามตัว มันซื้อตะปูปล่อยไทย มีสามแม่
พวกเขาเบิ่งมาก่อนผักสลัดก็ยังหลายอยู่ เพิ่นบอก ลูกก็จือผิด น้ำหมูกรอบบ่เนี่ย อืมน้ำมันหมูเนี่ย น้อยๆน้ำ
เผ็ดเจียวแล้ว
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แหละ ตกที่ดี ตกกูมือเลย
เดือนเก้าเดือนสิบ วิ่งน้ำท่วมน้อง
เอาเก็บไปปลูกป่ะไปซ้ำให้กับหมูมา ติด ปลูกอ่ะ สลัดหมดละ ไปตลาดซื้อมาเมียนกว่าสลัด ก็เห็นตอน
อยู่นี่ หมู่สองตอน
ก็มีว่าจะมาหลินน้ำเกินไง
อืม
มาต้มครับน้ำมือมา
นี่แหละ ก็จะนอนดึกเนาะ
อืม
ตายยังบ่ต้ม มีหมู่มาบ่
อืม หารถเจ้า อ่ะเห็นว่าอืมพอเราแปลงไฟอ่ะ
อืม
แต่ว่าสำคัญที่ปันบึงว่ากับของหลายได้หรอ ระวังเด้อไป
หลายมีภาษาอยู่
อืมบันบึงว่ากับบันซอกแล้วว่ะดังในสวรรค์ไง ก็บันซอกมาลองใส่บังบึงว่าพวกบึงว่าไปลองใส่บันซอกแล้วว่า
มาลองดูกันเนาะ ต่างคนต่างมีเนาะ มีสู้กันต้องเนาะ
ซอกนี่เราเยอะมาแล้วแต่ว่า นั่งกินเบียร์นำกันนี่ลมถึงเลย
มึงว่ายังเป็นคน
เซียวเซียวว่าอืม
เป็นคนสา
อย่าลื่นกัน ตะกี้อ้ายบริเวณโต๊ะน้อยๆเด้อคนตัวใหญ่ได้หรอวะ
ลาวบ่
อืมไปปัวไปยังสมาปีแล้วว่าเป็นคืนมาได้สำนี้ อืมขัวข่อยเศร้าเลยเจ้า พอสิสดมันหมดจ้ะจะได้ จักฟันยังบ่ได้ฟันยังนอนบ่เจ็บเดี๋ยวจะเป็นยังนอนบ่เจ็บหลายเดือนเลยเด้อ บ่ฮู้เป็นหยัง นอนบ่เจ็บ สองสามเดือนแล้ว กูเด้อมันแห้งแล้วเฮ้ย เครื่อง ไปใช้จำมันเนี่ย เนาะ ไปใช้มัน ไปหานี่เฮ้ยขอเปลี่ยนตู้เย็นนี่ เกี่ยวกับผัก <laughs> ไปกินผัก แต่ผักสลัดนี่แห้งบ่อยากปะเลย ฝากติดตามช่องคลิปน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ข่อยเฮ็ดคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน